ครับสวัสดีครับ เพื่อน FC อิสานบ้านนา จะปีใหม่แล้วครับ ตอนรับปีใหม่ครับ เรา บ่วงดักหนูครับ จะเอาบ่เลิกนะครับจะเอา ประมาณศอกนึง ผมเอาอย่างก่อนหมาย บ่แม่นลกนะครับ หมายเป็นแปลนครับเอาบ่ได้ใส่หลักยาวใส่หลักสั้นๆ อันนี้ เรานะครับเราหลัก ก็จะประมาณนี้ครับ เฮ็ดประมาณเอาจัก20หลักครับ ลวดที่ใช้ก็เป็นลวดสแตนเลสเบอร์13ลวด บ่ทันได้หาอยู่ครับลวดเดี๋ยวจะสิหามาเบิ่งมาให้เบิ่งครับลวด อันนี้ เฮ็ดหลักก่อนครับ ไป นอนนาดักหนูตอนรับปีใหม่นี่ครับ เป็นรุ่นนำกันครับว่าจะได้หิ้วหางบ่ สักครู่ครับเดี๋ยว เฮ็ดหลักก่อนครับเราหลักก่อน เดี๋ยวจะมาเบิ่งขั้นตอนการวัดลวดตัดลวดเฮ็ด บ่วงนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่ง ต่อไปครับ สักครู่ครับเราหลักกันครับ นี่ครับ ประมาณ2ฝ่ามือ มันนี่คือ หลักครับ นี่ก็ได้แล้วครับ มัน20ดัง ได้แล้วครับเราจะไปตัดลวด เฮ็ดบ่วงครับ ไปครับ เสร็จแล้วสิใส่ในมื้อนี้แล้ว ครับนะสักครู่ตัดลวดก่อนครับ มาวัดลวดตัดลวด ลวดสแตนเลสเบอร์13ความยาวของ ลวดครับที่เราตัดคืบ กับอีกงบมือหนึ่ง นี่เราเฮ็ดบ่วงแล้วครับเราตัดเราเฮ็ดบ่วงแล้วครับ นี่คือ ก่อนที่จะทำบ่วงนี่ครับ โอเค ถอดได้แล้วก็บิด ใช้คีมบิดเอาครับ แบบนี้ครับ เราก็จะสอน ความกว้างของที่เฮ็ดบ่วง ความกว้างของบ่วงเขาสิส่ำปลากระป๋องนี่ครับ ขั้นตอนการใส่หลักนี่เราสิบ่ใช้คีมหมุนนะครับเราสิใช้มือหมุนเอา ใช้คีมหมุนแล้วมันสิขาดนะครับ มันแทงดินไปหลายมันสิขาดครับ เอาพับส่วนไว้ กันลื่น นี่ครับนี่ประมาณนี้ นี่ครับม้วนเฮ็ดแล้ว ไปครับมาครับนี่ม้วนเฮ็ดแล้ว แล้วก็สิไปใส่นะครับมื้อนี้ สินอนนา สูบน้ำเข้านาก็สิดักหนูพร้อม20หลักครับเราเฮ็ดไว้20หลัก ลวดขวดหนึ่งนี่ครับลวดขวดหนึ่งสิได้อยู่ประมาณ30บ่ขาดบ่เกินประมาณ30หลักครับ30บ่วง นี่ที่เราตัดไว้มันก็ยังเหลืออยู่ครับ ไว้แต่เฮ็ดตัวเสริมครับว่าแต่ตัวใดที่มันถูกหนูแล้วก็จะได้เปลี่ยนออกครับ อันนี้ครับมันก็จะได้เอาไว้แต่เปลี่ยน เราสิบ่ได้ใช้อีกนะครับ ตัวใดถูกหนูแล้วมันสิเสียทรงแล้วครับลวด นะครับ เดี๋ยว แดดร้อนๆเดี๋ยวสิพาไปดักครับ ตอนนี้ก็สิเก็บก่อนครับ ยังบ่ได้ แต่รีบบ่วง ไปครับ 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 เดินทาง ไป เดิน ทำนาปังครับ บ้านแล้ว ครับ ไม้ขอบสระ มันสูบน้ำขึ้นใส่นาครับ สูบน้ำขึ้นเฮ็ดนาปัง ทางเที่ยวอยู่ ติดบ่ครับ ไม่ได้หรอ ซื้อหมอไซค์ ผู้จัดทางมันติ
คือเบิ่งทางได้ แต่ว่าที่เขาไปใช้ชีวิตว่า
นี่ทางเขาบ่ย่างขับมานี่ครับ ทางเขาบ่ย่างมา เที่ยวหลายครับ กันพลาดเลย กันพลาดแล้วบ่ถืกครับ ดูมาใกล้ๆ ดูมาเบิ่งใกล้ๆ นี่ แบบสวย แบบสวย นี่บอกเลย อย่าขาด เบิ่งร่องรอย ลงกินข้าวหว่าน เต็มไปหมดเลย เอา ดักตรงนี้แล้ว อันนี้มาเปียก ตรงให้มองยัง นี่ นะกันลื่น กันลื่นอีกหลัง กันลื่นสองหลัง ไอ้ไม้ หอยเพิ่น หอยเพิ่นกินข้าวหว่าน ข้าวนาปังนะครับ เพิ่นหว่านแล้ว จกปล่องไว้ปล่องนี้ เพิ่นเลยเพิ่นจำกัดหม่องเพิ่นออกเพิ่นเข้า นี่ครับ
ผ่านไหม ผ่านไหม
บ่เฮ็ดใหม่ บ่วงมันจะเฮ็ดใหม่
อ๋อ เฮ็ดใหม่
เอาลงให้มันตรงๆ ที่มันบิด บ่วงมันบิด ประมาณนี้ครับ ครับ หลังต่อไป มาเปิดงานนะครับนี่ เพิ่นมาหัด โผนแข้วไว้ ดักบ่แล้วครับ ค่ำก่อน จะได้มาเอาหญ้าให้งัวครับ ค่ำก่อนดักบ่แล้ว กะที่ดักแล้วกะจั่งมาลุ้นนำกันครับ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มจั่งมาลุ้นนำกันครับ เดี๋ยวว่าสิมีโตบ่ จะได้หิ้วหางบ่ครับ สิว่าสิหมานบ่หมาน หมานบ่หมานก็บ่ว่ากันครับ ของมันอยู่ในรูในฮู มันบ่หมานก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศครับ นี่ครับ บรรยากาศใกล้สิปีใหม่แล้วครับ ใกล้สิเข้าดาวน์ มานอนนาดักหนูครับ นี่ครับ ที่เหลือ 20 หลัง 25 หลัง เหลือ เราได้ดักไป 15 หลังครับ ที่เหลือ ครับ ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตอนค่ำๆ มาลุ้นกันครับว่าได้บ่ได้ครับ จะได้หิ้วหางบ่ จะได้เมนูบ่ พอกินปีใหม่บ่ครับ